เวลา 17:44 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดบำรุงรื่น เขตลาดกระบัง พระราชทานเพลิงศพ นางสำอางค์ จำเริญ ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2563 สิริอายุได้ 97 ปี นางสำอางค์ จำเริญ เป็นบุตรสาวของนายสอนกับนางเต๊ะสมบูรณ์ เกิดเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2466 ที่บ้านริมคลองสาม เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร ในวัยเด็กได้ช่วยบิดามารดาทำนาบนพื้นที่ 100 ไร่ เมื่ออายุ 20 ปี ได้สมรสกับนายพับจำเริญ แพทย์ประจำตำบลคลองสามประเวศ อำเภอลาดกระบัง มีบุตรธิดา 4 คน นางสำอางนอกจากจะสอนให้ลูกๆทำนาทำสวนค้าขายขยันประหยัดอดออมแล้ว ยังชอบทำบุญ โดยได้อบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา นางสำอางได้ร่วมสร้างถาวรวัตถุต่างๆ เช่น บริจาคเงินสร้างวิหารพระพุทธชินราช และศาลาโรงเรียนปริยัติธรรมวัดบำรุงรื่น บริจาคเงินสร้างศาลาอเนกประสงค์ วัดสุทธาโภชน์สมทบทุน มูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถี รวมทั้งได้บริจาคที่ดินจำนวน1งาน 25 ตารางวา สร้างถนนสาธารณประโยชน์ หรือซอยแฮปปี้เพลสบางส่วนในปัจจุบัน และบริจาคที่ดินจำนวน 14 ไร่เศษ สร้างถนนสาธารณประโยชน์ หรือถนนเจ้าคุณทหารลาดกระบังในปัจจุบันด้วย